สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ มาพบกับผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะครับ ที่พามาชมนะครับ เจ้ายาริสนะครับ ทรง ห้า ประตูนะครับ ตัวนี้คันจริงเนี่ยสวยมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นยาริส เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นรุ่น Entry นะครับ เกียร์ออโต้รุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคารถยนต์อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้เพิ่งลงเทรลเลอร์ร้อนๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ เดิมทีตัวนี้จะมีตัวฝาครอบล้อมาให้นะครับ ก็เพิ่งลงจากเทรลเลอร์ก็ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆคันเหมือนเดิมนะครับ พร้อมโปรโมชั่นนะครับ พิเศษพิเศษกับลูกค้าคนพิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมภายในด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่ตั้งแต่ด้านข้าง อ่า ด้านหน้ารถ ด้านข้างและด้านหลังรถนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้าใหม่แบบนี้นะครับ สวยๆ หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้นะครับ มีหลอด ฮาโลเจนพร้อมโคม multi-reflector นะครับ หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ขับสนุกด้วยนะครับ คันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวขายถ่ายให้ดูเต็มๆคันครับ สวยงามมากๆนะครับ คันจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันก่อนนะครับ นี่ครับ ด้านหลังรถนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับ สวยงามนะครับ ไฟเป็น ทรงหนวดแมวแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูภายในรถกันนะครับ นี่ภายในรถครับ เปิดเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะเจอเป็นพวงมาลัยนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยเป็น อี พี เอส ไฟฟ้าให้แล้วนะครับ ระบบวิทยุนะครับ สามารถเล่นเป็นบลูทูธได้นะครับ ตัวนี้ นี่ นะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแบบแมนนวลนะครับ เกียร์เป็นออโต้นะครับ เป็นระบบ ซี วี ที นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ภายในเป็นเบาะสีดำนะครับ นี่ถ่ายให้ดูครับ ลูกค้าได้เห็นเลยนะครับ กุญแจนี่ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทให้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ คันจริงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม ด้าน ฝั่งของ คนนั่งซ้ายบ้างนะครับ นี่นะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ กระจกก็เป็นแบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ยังไม่ติดตั้งอุปกรณ์อะไรนะครับ รถเพิ่งลงมาใหม่ๆเลยนะครับ ลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ Yaris นะครับทรงห้าประตูนะครับ ทุกสีเลยนะครับ ตัว Entry ดาว พร้อมจบให้ลูกค้าเลยนะครับ แต่งจบครบเต็มนะครับ ดาว สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลูกค้า พร้อมรับกลับบ้านไปได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องโปรโมทอ่าเรื่องเอกสารนะครับต่างๆ Finance นะครับ สามารถโทรมาปรึกษากับผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะ โทรมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ชอบแบบไหนแต่งแบบไหนนะครับ หรือชอบโปรโมชั่นแบบไหนมาพูดคุยกันนะครับ ผมก็จะทำคลิปดีๆนะครับ โปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าเป็นประจำนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะครับ กับผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นนะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็กลับลาลูกค้าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ